สวัสดีครับนานาวันนี้จะพานานามาทำเหยื่อหมัก ลูกยอนะครับ เอาไปใช้ผสมลำหรือเป็นหัวเชื้อในการตกปลานะครับ มาดูครับวิธีทำว่าจะเป็นยังไงครับผม นี่คือต้นลูกยอนะครับสำหรับนานาท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะเราก็จะเก็บลูกที่หล่นจากต้นนะฮะที่สุกงอมๆนะครับอ่าเนี่ยครับ ได้พอประมาณนะครับ ก็จะ ใส่ถังนะครับ แล้วเราก็เอาไปบดบดบี้บี้ให้มันละเอียดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ถังหมักไว้นะครับนานาครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายแดงครับ เราจะใส่ไปครึ่งกิโล ลูกยอ สองกิโลนะครับ เราใส่ไปแล้วนะครับครึ่งกิโล นี่ครับกากน้ำตาล เราจะใส่ไปอันนี้ประมาณสองฝานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ ตามที่ เราต้องการนะครับ ก็ ล้าง กากน้ำตาลเข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ หมักทิ้งไว้สักประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาลองใช้ดูนะครับ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยว ติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าสูตรนี้จะใช้ได้ผลไหมครับ